วัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้แบบทำคลิปไข่ตุ๋นแบบญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าครั้งที่แล้วนี้ใส่เพลงแล้วเพื่อนๆก็ไม่ได้ยินเสียงเนาะว่าใส่อะไรเท่าไหร่บ้าง คลิปนี้จะละเอียดกว่า เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าไข่ตุ๋นจานนี้ ทำยังไงนะคะ ให้มันเนียนแบบนี้นะคะ นุ่มๆแบบนี้ด้วย เดี๋ยวมาดูกันค่ะ สาหร่ายคอมบุนะคะ ใส่เข้าไป นี่ อุ้ย <laughs> อันนี้ปลาแห้งญี่ปุ่นนะคะ คาซึโอบุชิ ใส่ลงไป นี่ค่ะ คอนซุเม่ ผงซุปไก่ ใส่ไปนิดหน่อย แล้วก็เทน้ำซุปกองลงไว้ แล้วก็ พักไว้ให้เย็นนะคะ ไข่1ฟอง เทไข่ลงในตะแกรงตาถี่ กองไข่เราจะทำให้ไข่นึ่งออกมาเนียนค่ะ เตรียมของทุกอย่าง ครบแล้วนะ เราก็จะมาผสมกัน นี่น้ำซุปนะคะ น้ำซุปให้ดูว่า 150 ml นะคะ ก็ใส่น้ำซุปเข้าไปในไข่ แล้วก็ใส่เครื่องค่ะ แครอท ต้นหอม แล้วก็ หอยเชลล์ ก็หน่อไม้ ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่าของดีต้องใส่น้อยๆ มันจะดูเลอค่า <laughs> นี่นะคะ เสร็จแล้ว ยกเข้าซึ้งนะคะ ก็ไฟอ่อนประมาณนี้ เดี๋ยวอีก10นาทีมาดูกัน ออกมาดูกัน สุกหรือยัง จึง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  ว้าว สุกแล้วนะคะ เป็นไงเนื้อเนียนมาก เป็นไงหน้าเนียนไหม ดูความเด้งก่อน ให้ดูความเด้ง อันนี้ของฝาชี อันนี้ของแหม่ม จะได้ไม่แย่งกัน ความจริงยกเสิร์ฟแบบนี้ได้เลย แต่ว่าแหม่มขอแต่งหน้าอีกนิดนึง ให้มันน่ากิน เดี๋ยวมาดูกัน แต่งหน้าเสร็จแล้ว เป็นยังไงบ้าง ดูหน้าหม่ำไหม เดี๋ยวยกไปเสิร์ฟกันค่ะ มาลองตักดูกันว่าเนื้อจะเด้งไหม
ดูสิ ดูใช่
ว้าว
ดูใช่ลองกินแบบเนี้ยน่าสงสาร ดูสิกันเห็นไหม